อ้าย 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 แกงหน่อไม้สู่กินแหน่อ้าย
เอ้า มึงผู้บ่แกง อยากกินหยัง กะเฮ็ดเอาซั้นตั่ว
เอ้า กะเจ้าเป็นผู้แกงแซ่บเนาะอ้าย
อย่ามาหาย่องใส่กูหลาย
เอ้า เฮ็ดแซ่บกะเฮ็ดสู่กินแหน่ เฮ็ดแซ่บอีหลีเนาะ
เอามา เอามา กูขี้คร้านจ่ม อย่าเว้าหลาย สิเฮ็ดให้กินดอก มาเริ่มกันเลย ยองย่านาง คั้นเอาน้ำมันไปแกง ยองออกร้อนๆ มันจั่งเข้มข้นนะครับ แล้วแล้วกะตำบักพริก หอมแดงใส่ ใส่เกลือจักหน่อย ทุบตะไคร้ ใส่น้ำ เอาหน่อไม้ใส่ลงไป เริ่มปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส ผงชูรสใส่หลาย แซ่บหลาย รอหม้อเดือด หม้อเดือดแล้วนะครับ ใส่เห็ดลงไปกับบักอึน้อย เริ่มสุกแล้ว กะใส่บักบวบ สุกแล้ว กะใส่ผักขาลงไป ผักอีตู่ลงไป ลูกโดดลงไป หอมห่วยๆ เป็นตาแซ่บ ศูนย์รวมความอร่อย เสร็จแล้วครับที่รักจ๋า เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ หัวใจของฉัน เสร็จแล้วครับ หัวใจของฉัน ที่รักจ๋า เสร็จแล้วครับ
ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้อ้าย เป็นตาแซ่บอีหลี
เสร็จแล้วครับ